สวัสดีครับ โอเค นะฮะ ก็มาแนะนำเรื่องของการ Farm DeFi นั่นเองนะครับ อันนี้ผมทดลองโอน USDT กับ BNB มานะครับ จาก Binance เนาะ พอเข้ามาแล้วก็ ตัวนี้จะเป็นตัว SafePal นะครับนะ แอปพลิเคชันที่สามารถโหลดได้เลยใน App Store แล้วก็ Android ก็มีนะครับ คือแอปตัวนี้เนี่ยฮะ อธิบายก่อนว่ามันคืออะไรนะครับ ก็มันเป็น กระเป๋า ที่ชื่อว่า SafePal แล้วก็มันสามารถ เทรดได้ด้วยนะ นี่อันนี้เมนูที่ 2 มันจะเป็นแบบเอาไว้ดูราคาดูกราฟได้เนาะ ซึ่งกราฟตัวนี้มันดึงมาจาก Binance เลย เพราะว่า Binance เนี่ยเขา back ลงทุนไปกับ SafePal ด้วยนะครับทำให้เราสามารถ กดซื้อกดขายได้เลยเห็นไหมปุ่มด้านล่างสีเขียวสีแดงเนี่ย พอเรากดปุ๊บเนี่ยกดขายเนาะหรือว่ากดซื้อก็ได้มันจะเข้ามาหน้านี้ สังเกตว่าเมนูด้านล่างจะเปลี่ยนไปนะครับ เหลือ 4 อันเนี่ย ซึ่งพอกลับมาตรง Market นะครับ แล้วมาเทรดเนาะก็กดซื้อกดขายได้ แล้วก็มาที่ Wallet กระเป๋าพวกนี้เนี่ยครับ เราสามารถ Deposit เข้าไปได้เลย เพราะว่ามันเชื่อมกับตัว BNB ของเรานั่นเอง กระเป๋าที่เรามา เข้าไปใช้งานตัวนี้ฮะ ตัว Exchange ของ Binance โดยที่เราไม่ต้อง KYC เลย ไม่ต้องสมัครด้วยอีเมล เลยนะครับ เราสามารถล็อกอินด้วยกระเป๋า SafePal ได้เลย ทำให้เราสามารถ เทรดนะครับ แล้วก็เก็บ นะครับ อันเนี้ยเราจะไม่เก็บไว้ในนี้เนาะ ในนี้เนี่ยมันจะเป็นตัว Exchange ก็คือ Binance แต่เราจะ กากบาทออกไป แล้วก็มาเก็บในกระเป๋าของเรา ซึ่งกระเป๋าตรงนี้เนี่ยคือกระเป๋าที่เป็น อยู่ใน SafePal เก็บ key เก็บ private key ด้วยตัวเอง เพราะว่าเราเชื่อมกับ Hardware Wallet นั่นเองนะครับ คราวนี้ พอเรามาโหมดตรงกลางเนี่ยครับ อันตรงกลางเนี่ยจะเป็นโหมด DApp เนาะ ก็จะมีตัว DeFi ให้เรา เข้าไปใช้งานได้นะครับ ก็อย่างเช่นผมตอนนี้ผมจะลงตัว Pancake นะครับ Pancake Swap นะครับ กดเข้าไป คราวนี้ไอ้เจ้า Pancake Swap เนี่ยเราสามารถมาฟาร์มได้นะครับ กดไอ้ตัว เมนูนะครับ ด้านซ้ายบนนะครับ เข้ามาแล้วก็จะเจอตัว Exchange นะครับ เราอยู่ในโหมด Exchange อยู่ตอนนี้นะครับ แล้วก็มีฟาร์มนะครับ ฟาร์ม เราไปดูฟาร์มก่อนนะครับ พอเราเข้าไปที่ฟาร์มเนี่ยครับ มันจะมีตัว คู่ให้เราไปสามารถไปฟาร์มได้นะครับ ซึ่งแต่ละคู่เหรียญเนี่ยครับ LP ก็ย่อมาจากLiquidity Provider เนาะ ไปเป็นผู้ให้บริการสภาพคล่องเนี่ย มันจะมี APR ขึ้นอยู่นะครับ ไอตัว APR เนี่ยครับ APR เนี่ย ครับ เจ้า APR เนี่ย มันจะให้ผลตอบแทนเป็นเปอร์เซ็นต์รายปีอย่างนี้นะครับ ก็ เดี๋ยวสักครู่นะปึ๊บ นี่ แล้วก็ ของผมเนี่ยจะเลือกคู่เหรียญ BNB นะครับ BNB เราพิมพ์ search ได้เลย ตอนนี้เขาอัปเดตเวอร์ชันใหม่แล้ว พอเรา search ไปปุ๊บ มันก็จะขึ้นเค้ก BNB ใช่ไหม แต่ว่าเราจะหาตัวที่เป็น USDT ด้วยนะครับ โห หาไม่เจอเลยก็คือ ปิดไป ลบทิ้ง แล้วเราไปเลือกเป็นUSDT นะครับ พิมพ์ USDT ดีกว่า USDT กับ BNB เนาะ เราจะฟาร์มตัวนี้ คู่อันนี้เนาะ คราวนี้ การที่เราจะฟาร์มคู่นี้ได้เนี่ยครับ เราต้อง ไปซื้อ LP มาก่อน ซื้อ LP ที่ไหน ก็คือต้องไปซื้อตรงหน้าเทรดนะครับ แล้วก็ไปที่ liquidity นะครับ มันจะเขียนเลยว่า add liquidity to receive LP token นะครับ เรากด add เข้าไป ปึ๊บ นะครับ คราวนี้เราก็ต้องเลือกคู่ LP ที่เราจะลงก็คือเป็น BNB กับUSDT เนาะ เราก็เลือกไปปึ๊บเนี่ยครับ เราก็กดเลย max แต่ผมจะไม่เอา max BNB เนาะ เพราะว่าผมจะลงแค่ประมาณ 80 ก็พอนะครับ 80 BNB มันก็จะ จับคู่กับ USDT ของเรานะครับ แล้วก็ จะทำการซื้อ เจ้าตัวLP มาให้ อย่างนี้ครับ แล้วก็ พอได้แล้วปุ๊บเนี่ย เราก็กด supply ปึ้ง มันก็จะบอกว่าเราจะได้ LP มาเท่านี้นะครับ นี่เลย แล้วก็เรท BNB เท่านี้ USDT เท่านี้ เราก็กด confirm supply ไปนะครับ คราวนี้มันจะเด้งขึ้นมา ขอปรับค่าธรรมเนียมนิดนึง แพงเกิน เกือบ1ดอลแล้วตอนนี้ กดโอเคไป คราวนี้พอเรากดโอเคปุ๊บเนี่ย มันจะของผมเนี่ยจะเป็นตัว SafePal เนาะ ก็ ผมจะต้องสแกนนะครับ สแกน โอเค ตอนนี้กำลังกรอก password ใน SafePal แล้วเราก็ต้องไปสแกนตัว SafePal อีกทีหนึ่ง ชุบชุบมันจะยากๆหน่อย ชุบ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  ชุบชุบชุบ ยากมากเลย เดี๋ยวเปลี่ยนเว็บนิดนึง GitHub สแกนไม่ติดนะครับ สแกนยาก ผม ว่าอยู่มันใช้งานยากอีก SafePal เนี่ยฮะ สแกนไม่ค่อยติด ติดแล้ว ติดแล้ว ปึ๊บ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  ติดแล้ว โอเค สแกนติดแล้วนะครับ กด confirm ไป ตอนนี้เราซื้อ LP เสร็จเรียบร้อยนะครับ พอเราซื้อเสร็จแล้วเนี่ยครับ มันจะมาโผล่ตรงLP token in your wallet นะครับ นี่เลย เราได้ LP มาแล้วเนาะ พอเราได้ LP มาแล้วปุ๊บ เราก็เอา LP ตัวนี้ไปฟาร์มนะครับ ไปหน้าฟาร์ม Search USDT เหมือนเดิม แล้วก็กด ตัวนี้กดบวกเข้าไปนะครับ เพิ่ม LP เข้าไป แล้วก็กด Confirm หลังจากที่เรากด Confirm เราก็ ต้องสแกนตัว SafePal อีกรอบหนึ่งนะครับ เพื่อลง LP ซึ่งผมเสียครั้งการสแกนครั้งหนึ่งเนี่ย เราจะเสียค่าธรรมเนียม1รอบ รอบละประมาณ 0.5 ดอลก็คือ 15 บาท แพงไหมแพงไหม ไม่เป็นไรแลกกับ ผลกำไรที่จะได้ มานะครับ ติดยากเหลือเกิน เรียบร้อย ไม่ต้องห่วงนะ ไอ้เค้กมันหายไป เพราะว่ามันเก็บกลับเข้ามาที่กระเป๋าเรา นะครับ มันจะเก็บกลับเข้ามาเห็นไหม เก็บเค้กเข้ามา เมื่อกี้ไม่มี ตอนนี้มีแล้ว ก็เราสามารถ add LP เข้าไปได้เลย คราวนี้ตอนนี้ผมเริ่มฟาร์มแล้วนะครับ ฟาร์มเมื่อกี้ได้ประมาณ 75% ต่อปีนะครับ แบบไม่ทบต้นด้วยนะ นี่อ๋อ73%นะครับ โอเค เสร็จเรียบร้อยนะครับ คราวนี้มาดูโหมดอีกโหมดหนึ่งเป็นโหมด Exchange เนาะ เราสามารถ swap เหรียญนะครับ สมมติว่าผมจะแลกเค้กนะครับเป็น BNB ซึ่งผมทำเรื่อยๆ ก็คือเอาเค้กเนี่ยไปแลก BNB คืนนะครับ ก็คือจะไม่เก็บเค้กนั่นเก็บเป็น BNB แทน อันนี้ก็เป็นsetting นะครับ setting ข้างหลังนี้เป็น setting ก็มีประมาณนี้ อันนี้คือวิธีการฟาร์มนะครับ ฟาร์ม DeFi นั่นเอง ให้ trick นิดนึงมันมี yield watch นะครับ yieldwatch.net นะครับเข้ามาเว็บนี้แล้วเราก็สามารถกด connect wallet นะครับ กด connect เสร็จปุ๊บเรากด search มันจะให้เราเนี่ยตรวจดูได้ว่าเราฟาร์ม DeFi ได้เท่าไหร่แล้วนะครับ ซึ่งเราจะมาดูตรงนี้ได้นะครับ อันนี้จะเป็น USDT pool detail ให้เราดูว่าเรามี BNB อยู่เท่าไหร่ แล้วก็ USDT เท่าไหร่นะครับ LP เราเปลี่ยนไปเท่าไหร่อะไรเงี้ย มันจะมี detail บอกนะครับ ดู impermanent loss ได้ด้วยนะครับ ว่าเรา loss เท่าไหร่อะไรเงี้ยฮะ ก็มาดูรายละเอียดได้ เราดูตรงLPTX ได้ด้วยนะอันนี้คือยังไม่ได้ถอนไม่เคยถอน LP นะครับ ก็คือเพิ่งลงเอง เพิ่งเล่นอันนี้มันจะบอกว่าเราลง LP ไปเท่าไหร่แล้วนะครับ ประมาณนี้ โอเคเนาะ หมดแล้วไม่มีแล้วครับ แค่นี้เอง แล้วเราก็มาเก็บ Harvard ก็คือเก็บเหรียญเราได้ทุกวันเลยนะครับ ไปที่หน้า Home นะครับ แล้วก็เนี่ยกด Harvard เก็บเหรียญได้ มันจะโชว์ว่าเราได้เงินมาเท่าไหร่นะครับ ประมาณนี้ ขอบคุณครับ